สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ก็วันนี้มาอยู่ในช่องวิทวัสสิทธิสังกับผม pato ครับ ก็วันนี้ผมจะเอา pato แปดมาสู้กันใน ep ที่สองกันดูซิว่ามันจะโหดสักแค่ไหน ครับ รอบนี้เนี่ยผมจะเอาให้มันสู้กับตัวละครหลายๆตัวเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าตัวอะไรที่จะต้องมาเจอกับมันตัวแรกไป และตัวละครตัวแรกที่เจ้า pato เจ็ดจะต้องเจอนั่นคือ แก๊งไททันโนโบอานั่นเอง นี่เป็นงูยักษ์ ยุคดึกดำบรรพ์นะ ไททันโนโบอา เอาอนาคอนเอาอนาคอนด้ามาเป็นพวกดีกว่านะอนาคอนด้ากับไททันโนโบอามา เริ่มดีกว่า เอาแล้วตอนนี้ไททันโนโบอาเลื้อยเข้ามาแล้ว เอาแล้วโอ้โหปล่อยพลัง เอาละ โอ้โห ตายเยอะมากดูสิ โอ้โห โอ้โห โอ้โหไททันโนโบอาตาย ตายจำเลยเลือด pato แปดก็ลดนะแต่ลดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เอาแล้วไททันโนโบอาไททันโนโบอาไททันโนโบอาโดนอีกแล้วเออโดนอนาคอนด้าตายไปแล้วอนาคอนด้าก็ตายเอ้า โอ้โหไททันโนโบอาตายอ่ะทุกคน ดูสิโหดขนาดไหน และตัวต่อไปที่ pato แปดจะต้องเจอคือ มาชิโมซอรัสหรือจระเข้ปากเป็ดนั่นเองมาดูกันว่าจระเข้ปากเป็ดจะรอดไหมเอาเริ่มเลยโอ้โดนจี้โดนจี้โดนจี้ ถึงแม้เมื่อวันผมบอกจะเอาตัวละครมาครบก็จริงแต่ผม ว่าผมน่าจะเอาตัวละครมาไม่ครบโอ้โดนอีกแล้ว มาชิโมมาชิโมซอรัสว่าไงมาชิโมโอ้โหมาชิโมโดนเต็มเต็มโดนเต็มเต็มเลยมาชิโม ตอนนี้ปิดเลือดดีกว่านะเดี๋ยวมาทายกันเอาเองนะว่าตัวอะไรจะชนะโอ้โหแต่ pato แปดนั้นมันอึดมากเลยนะใครเข้าใครก็ตาย ดังนั้นใครอยู่ไกลก็โดนปืนสอยตายหมดเลยอ่ะ คือมันมีสายฟ้าเหมือน pato เจ็ดไงแต่ว่าพลังโจมตีของมันนี่โหดมากเฮ้ย ไม่ธรรมดา และรอบต่อไปตัวที่เจ้า pato แปดจะต้องเจอคือ นี่เลยจระเข้ยักษ์นั่นเอง มีตัวหัวหน้าและตัวลูกน้องนะมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะเริ่ม เอาแล้วโดนพลังโดนพลังว้าว ตูดหัวหน้ามันตายก่อนลูกน้องใส่โอ้โห หัวหน้ามันตายก่อนใส่ อ่าพวกเราจัดการเพื่อหัวหน้ายายหัวหน้าเราโดนมันฆ่าไปแล้วเออโอ้โหถ้าใครเข้าไปใกล้คือจะโดนดึงแล้วก็โดนหมัดมวยนั้นต่อยแถมยังโดนปืนรัวๆอีกโอ้โหโหดมากเจ้า pato แปดนี้ มันฉลาดพอตัวเลยนะเนี่ยโอ้โหฆ่าเรียบ ดูแก๊งจระเข้นอนตายไปหมดแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้แต่ก็แหลกอยู่นะแหลกอยู่แหลกอยู่ แหลกอยู่แหลกอยู่แหลกอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห แต่ก็สู้นานพอควรนะ โอ้โห แป๊บเดียวสามสิบเอ้ยแป๊บเดียวสาม นาทีกว่าแล้ว โอ้โห สู้กันนานอยู่นะเนี่ย เอาแหละต่อไป และตัวต่อไปที่มันจะต้องเจอคือนี่ฝูงช้างนั่นเองแต่เป็นช้างที่ติดอาวุธนั่นเองผมบอกได้เลยว่าโหดมากแต่ว่ามันแพ้ช้างปกติได้ไงก็ไม่รู้ อ่ะ เอาเริ่มเลยโอ้ช้าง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 เฮ้ยเออช้างโดนไม่เออช้างตายช้างตาย ดูหน้าช้างตัวนี้ก่อน ไม่มีความเอ๊ะ กำลังจะพูดเลยโดนกระเด็นไปแล้วเว้ยอย่าตกอย่าตกลาก่อนนะเพื่อนๆเออ เฮ้ยอย่าว่าแต่นายลาก่อนนะพวกเราก็ลาเหมือนกันนะ เออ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 เอาละโอ้โหโดนพลังโดนพลังเจ้ากรรมนายเวรเออช้างโดนเจ้ากรรมนายเวรซะแล้ว แหม่เจ้า pato แปดเป็นเจ้ากรรมนายเวรซะงั้น โอเคเก็บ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 เจ้าช้างอวกาศ มาเจ้าช้างติดอาวุธ ต่อไปเอาตัวอะไรดี และนี่คือ ตัวต่อไปที่เจ้า pato แปดจะต้องเจอคือฝูงแมลงมีพิษแล้วก็แมลงวัน สุดโหดนะที่มันจะบินแล้วก็มาตอมหัวศัตรูนะ pato แปดจะรอดไหมเอาเริ่ม เจ้าแมลงพวกนี้ผมบอกแล้วโอ้โดนยิงก่อนเลยโดนสอยก่อนเลยก่อนจะออกมาโดนสอยในทางก่อนเลยโดนดึงมาโจมตีโอ้ อุ้ยอุ้ยพลังของมันรุนแรงมากดูสิฆ่าแมลงตายหมดเลยเฮ้ย เฮ้ยโหดเกินไปว่ะนี่ขนาดแมลงมีพิษแล้วนะยังกัดมันไม่เข้าดูเลือดเหลือนิดเดียวเอ้ยเลือดลดไปนิดเดียวเองอ่ะเฮ้ย อะไรกันฝูงแมลงพวกนี้ว่าโหดโหดนะเจอ pato แปดเข้าไปนี่คือ ฝูงแมลงนี่อ่อนไปเลยอ่ะแล้วโดนโดนโดนพลังอย่า โดนพลังของ pato แปดยังโหดอ่ะฝูงแมลงยังเข้าไม่ถึงเลยเฮ้ยเข้ามาใกล้โดนดึงนะโอ้โห เฮ้ย ไม่ธรรมดาว่ะเจ้าประตูเฟิร์น เจ้าสองตัวนู้นสองตัวนู้นว่าไง สองตัวนู้นเฮ้ยมานี่หน่อยเอาแล้วเดินเริ่มโดนยิงแล้วเริ่มโดนยิงแล้วโดนยิงแล้ว โดนแล้วโดนแล้วแมลงแมลงเออ ตาย เฮ้ย pato แปด pato แปดตกแบบแน่นอน เอาเอาเดี๋ยวช่วยแกโหดมาหลายตาแล้วนะ แกเดี๋ยวช่วยเออนี่แหละ แต่คลิปเมื่อวานผมเจอตัวที่สามารถฆ่า pato แปดได้แล้วนะก็คือก็ซิล่าสองพันยี่สิบเอ็ด แต่ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งเลย มาแล้วนะก็ซิล่าสองพันยี่สิบเอ็ดนะเมื่อวานเนี่ยมันฆ่า pato แปดได้เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะสู้ไหวไหมไป มา ก็ซิล่ามาแล้วโอ้นี่นี่นี่โดนสอยไปก่อนนี่นี่นี่ปล่อยพลังปล่อยโต้แปดเฮ้ย เฮ้ย รอบนี้ล้างแค้นได้ว่ะเฮ้ย เอาเรื่องจัดรอบนี้ล้างแค้นได้เฉยเลยเฮ้ย เป็นไปได้ไงเอาอีกทีหนึ่งสิเฮ้ยเมื่อกี้ล้างแค้นก็ซิล่าได้เฉยเลยอ่ะเอาไหมเฮ้ยเฮ้ยล้างแค้นก็ซิล่าได้อ่ะ หรือว่าต้องเป็นอีกตัวหนึ่งหรือเปล่าอีกตัวหนึ่งนั้นมันมีแบบว่าสองตัวนั้น หรือว่าต้องอีกตัวหนึ่งหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหรือว่าต้องตัวนี้ ดูหน่อย ก็ซิล่าสองพันยี่สิบเอ็ดเหมือนกันนะตัวนี้เอาแล้วตัวนี้ตัวนี้ปล่อยพลังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยฮอบดี้ pato แปดเอาว่ะ กู้ศักดิ์ศรีขึ้นมาเฉยเลยเฮ้ย จะที่จำกันได้แล้วคลิปที่แล้วเราเห็นไหมว่าก็ซิล่ามันฆ่า pato แปดได้แต่รอบนี้นะ pato แปดฆ่าก็ซิล่าเฮ้ย เอาเรื่องจัด เฮ้ย ไม่ได้นะ เฮ้ย โอ้โหกลับมา เอิ่มทวงพลังได้เฉยเลย ต่อไปเจ้า pato แปดต้องเจอกับแก๊งคนธนูแล้วก็แก๊งอัศวินกับแก๊งคนม้าจะรอดไหม ผมว่าไม่น่ารอดนะเพราะคนธนูนะมันยิงโหดมากนะ ยิงศัตรูทีเลือดหายไปเยอะมา pato แปดจะรอดไหมแต่ ถ้าคนธนูเยอะกว่านี้อาจจะฆ่าได้วู คนธนูยังไม่ได้ยิงธนูใส่เลย pato แปดปล่อยพลังซะแล้ว โอ้โหคนธนูคนธนูโอ้โหแต่ต้นเยอะกว่านี้นะผมว่ามีโอกาสที่คนธนูจะฆ่า pato แปดได้แต่เยอะกว่านี้นะมันจะแหลกเกินไปก็เลยเอาแค่นี้พอ โอเคแล้วตัวต่อไปที่เจ้า pato แปดจะต้องเจอเป็นตัวที่ต้องเอาออกมาอยู่แล้วแน่นอนถึงแม้ว่าจะอ่อนไปแล้วก็ตามแต่ก็ต้องเอาออกมาอยู่ดีนั่นก็คือ pato สองนั่นเองเอามาออกมาสี่ตัวเลยถึงแม้ช่วงนี้ pato สองจะกระเจาะไปแล้วเพราะว่าไอ้เจ้า pato ตัวที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยมันโหดมากนะมี skill ที่โหดร้ายมากแต่ pato สองก็ต้องออกมาอยู่ดีนะ เพื่อมาโชว์ศักดิ์ศรีการเป็น pato สองนะถึงแม้พลังโจมตีอาจจะน้อยกว่าเจ้าพวกนี้ก็ได้แต่ว่าเจ้า pato สองเนี่ยก็มี damage แรงเหมือนกันนะถึงแม้จะไม่มีปืนไม่มีอะไรนะ แต่ว่าก็โจมตีแรงเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าโดน พ่นอะไรใส่เนี่ยคือตายได้เลยนะเพราะ pato สองมันแพ้แค่ปืนนะ แต่เอาสู้กับ pato แปดจะรอดไหมเอาเริ่มเลยโอ้โหแรงมากโอ้นี่ไงปล่อยพลัง pato สองตายไปหนึ่ง โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยดึง pato สองดึง pato สองไม่กี่ทีตายเฮ้ย พอจับ pato สองปุ๊บ pato สองตายเลยอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเก่งเกินไปหรือเปล่าพอจับปุ๊บตายปั๊บเลยอ่ะเมื่อกี้เฮ้ย อ๋อสงสัยโดนปืนแน่เลยอ้า pato สองตายเฮ้ย นี่แกจะโหดเกินไปแล้วนะเฮ้ย เมื่อวาน pato เจ็ดก็ไม่รอดนะ นี่โหดเกินไป และตัวต่อไปที่เจ้า pato แปดจะต้องเจอคือนี่เจ้าไดโนเสาร์เล็บยาวนะมันกินพืชหรือเปล่าเนี่ยทำไมเล็บมันยาวขนาดนี้เนี่ย ผมว่าน่าจะต้องจัดในสัตว์กินเนื้อแล้วแหละแต่ว่า มันมีใน ชีวิตจริงด้วยนะผมว่าอาจจะเป็นกินพืชก็ได้นะ เอาอะเริ่มดีกว่า โอ้ จับมา จับทีโดนพ่นสายฟ้าเอ้ยโดนพ่นอะไรไม่รู้สองทีตายเลยเฮ้ย โหดเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอา เฮ้ย ไม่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 เออโดนปืนไปสอยไม่ได้ทีเออ เจ้าไดโนเสาร์เล็บยาวก็ตายอ่ะ และตัวต่อไปที่มันจะต้องเจอคือแองคิโลซอรัสหรือไดโนเสาร์ฟาดหางทีเดียวตายนะเป็นสัตว์กินพืชเหมือนกันแต่ตัวนี้ก็มีเหมือนกันนี่หางที่เป็นลูกตุ้มของมันเองมีเหมือนกันนะเอาแหละจะสู้ไหวไหมไป แองคิโลซอรัสเดินเข้าหาโอ้ตายไปก่อนเลยตัวนำหน้าโอ้โหโอ้โดนพลังโดนพลังยา โอ้โห อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โดนพลังสีชมพูเข้าไปโอ้โหมีทั้งสีเขียวสีฟ้าสีแดงสีเหลืองเลย สีชมพูด้วยโอ้โหมีหลายสีเลยโอ้โหสีสันมากโอ้แต่ damage มันโหดมากเอ้ยพลังโจมตีของมันต้องไปไม่ธรรมดาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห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  โอ้โหโหดมากโหดมากแล้วนี่เจ้านี่ เฮ้ย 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 ฆ่าได้ เฮ้ย เฮ้ย victory เลยเนี่ย และตัวต่อไปที่มันจะต้องเจอคือนี่ แก๊งกอริลล่ายักษ์กอ the Giant ผมได้ซื้อมาแล้วนะเริ่มดีกว่าเฮ้ยแองคิโลซอรัสยังเหลืออยู่เนี่ยโอ้ โอ้ แล้วไม่ครบเอาแล้วเออตายแองคิโลโอ้โห กอ the Giant จะรอดไหมเนี่ย กอวูคิงคองแต่นี่ผมเล่นในมือถือไง อาจจะเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่นะ เอาละเอาแล้ว ตายเว้ยกระเด็นขึ้นฟ้า เฮ้ย เฮ้ยจับแล้วจับคอเดอะไจแอนจับคอ คอตาย เฮ้ยไม่ธรรมดา ต่อไปนะเป็นรอบปิดฉากแล้วนั่นเองนะซึ่งรอบปิดฉากผมจะอย่าลืมเลยว่าเราต้องเอานี่คู่หูสุดโหดมาแน่นอนนะ การปิดฉากของเราเนี่ยต้องเอาคู่หูสุดโหดมาอยู่แล้วนะดูซิว่าจะรอดไหมเอาไป คู่หูสุดโหดตัวนี้จะฆ่า แต่ผมเจอตัวแรกแล้วนะที่สามารถฆ่าคู่หูได้ก็คือปาเอิมก็ซิล่าเมกานะคือมันฆ่าเรียบเลย pato เจ็ดยังฆ่าไม่ได้แต่เมกาฆ่าได้เฮ้ยเมกาฆ่าควรไม่ได้แต่ pato เจ็ดฆ่าคู่หูไม่ได้นะ คู่หูแค่คู่หูยังไม่อัปเดตแบบใหม่นี้มัน ยังฆ่าไม่ได้แล้วแต่อัปเดตแบบใหม่แล้วนะก่อนที่ผมเนี่ยจะมา รีวิวเจ้า pato แปดเนี่ยผมได้ทำคลิปก็ซิล่าไปก่อนหน้านี้แล้วบอกได้เลยว่า คือไอ้คู่หูเนี่ยอัปเดตตั้งแต่แก๊งมีก็ซิล่าไปแล้วนะ แล้วจะรอดไหมเนี่ย โอ้โหเสียงดังนิดนึงนะ โอ้เสียงดังนิดนิดนึงโอเคโอ้โหโดนพลังโจมตีเข้าไปโอ้ เฮ้ยหรือว่าเนี่ยจะเป็นตัวที่สองนั่นไง ตัวที่สองที่สามารถฆ่าคู่หูสุดโหดได้ เฮ้ย สุดยอดเลยว่ะ เฮ้ยไม่ธรรมดา โอ้โหสำหรับเจ้า pato แปดนี่ผมบอกได้เลยว่าโหดมากเลยนะนี่ ยังไม่มี pato เก้าเลย pato แปดก็โหดแล้วนะสามารถฆ่าเจ้า คู่หูได้นะโอ้โหสุดยอดเก่งมากผมบอกเลย โหดเอาเรื่องนะตัวนี้เนี่ยฆ่าคู่หูได้นะแสดงว่ามันต้องครองแชมป์ ไปแน่แน่นอนเลยนะเพราะว่าคู่หูเนี่ยตายไปแล้วนะโอ้โหสุดยอดนะโอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องวิทวัสสิทธิสังด้วยและสำหรับคลิป ep สอง ของ การเอา pato แปดมาต่อสู้กันเนี่ย มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ได้ครับแล้ว โอเคสำหรับคลิป โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ โอ้จะพูดซ้ำทำไมเนี่ยโอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม